เที่ยวจอร์เจียด้วยตัวเอง ทบิลิซี เมสเทีย หก วัน ห้า คืน กับเรื่องราวท่องเที่ยวที่มีหลายเหตุการณ์ ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่แย่ แต่นี่แหละครับ คือการเดินทางที่สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต สปช ใช่ไหม คลิปนี้เป็น long edit นะครับ เป็นการรวมคลิปการเดินทางท่องเที่ยวประเทศจอร์เจียเข้าไว้ด้วยกัน หลักๆก็จะเที่ยวแค่สองเมือง นั่นก็คือเมืองหลวงกรุงทบิลิซี และเมืองเมสเทีย ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของภูมิภาคสวาเนติ บริเวณเทือกเขาคอเคซัส เริ่มต้นเราเที่ยวกรุงทบิลิซี เมืองหลวงของประเทศจอร์เจีย พักที่โฮเทลฟรีดา แล้วก็เดินทางไปเที่ยวเมืองเมสเทียด้วยเครื่องบินเล็กวานิลาสกายในวันถัดไปนะครับ ถึงเมสเทียเราพักที่วินเทอร์เฟลเมสเทียสองคืน เราไปเที่ยวเฮสคิลี่ฮัทขึ้นฮัสวาลี ski lift กันนะครับ เที่ยวเมาส์ซูลูดิ เดิน trekking กันนิดหน่อย แค่มาถึงเมสเทียวันแรกก็ว้าวกับวิวโดยรอบแล้วนะครับ สวยอลังการมากๆ เช้าวันต่อมานะครับ เราเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านมรดกโลกอุชกุลิ และไปเดิน trekking ขึ้นเขาชากาล่านะครับ ไปชมธารน้ำแข็งชากาล่ากาเซีย ซึ่งภูเขาชากาล่าเป็นหนึ่งในเทือกเขาคอเคซัส เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศจอร์เจียเลยนะครับ วันถัดมาก็ไปเที่ยวโคดูลิเลกส์ที่สวยงามประทับใจ นั่งรถ four wheel ขึ้นภูเขา ตื่นเต้นกับเส้นทางและวิวสองข้างทางที่สวยงาม เราจิบกาแฟริมแอ่งน้ำบนเทือกเขาท่ามกลางภูเขาหิมะ มันดีต่อใจจริงๆครับ แล้วก็ไปเที่ยวธารน้ำแข็งชาลาดิกาเซียกันต่อ แต่สภาพอากาศไม่เป็นใจเลยนะครับ ฝนตกลมพัดแรง เราเลยเปลี่ยนแผนกลับที่พักไม่ได้ไปเดิน trekking ชาลาดิกาเซีย แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เปลี่ยนที่พักย้ายมาพักกันที่ตัวเมือง ชื่อโฮเทลไลลินะครับ โรงแรมสวยริมลำธารที่มองเห็นวิวหอคอยโดยรอบ เราเที่ยวเมืองเมสเทีย เดินชมเมืองและพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินกลับในวันรุ่งขึ้น แต่ก็โดนยกเลิกเที่ยวบินเพราะสภาพภูมิอากาศไม่ดีนะครับ งานเข้าเลย เราต้องให้ local guide ขับรถไปส่งที่เมืองซักดีดี แล้วก็เหมารถจากซักดีดีมากรุงทบิลิซีแทนการนั่งเครื่องบิน เป็นการเดินทางที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ สนุกสนานกันเลยทีเดียว ถึงกรุงทบิลิซีแบบทุลักทุเล ตื่นเช้ามาที่โรงแรมมากอตโอทบิลิซีนะครับ ก็หายเหนื่อยจากการเดินทางเลยครับ โรงแรมสวย วิวริมแม่น้ำ วิวตัวเมืองเก่าทบิลิซีโอทาวน์สวยงามตรงหน้า ทำให้ลืมความวุ่นวายจากการเดินทางได้เป็นอย่างดี ร่วมเดินทางไปกับพวกเราช่อง Thai Style ได้เลยครับ